สวัสดีครับพี่น้อง บัดนี้เปลี่ยนกรองดีเซลนะครับ ดีเซลของ T6 นะครับ T6 เนี่ยครับ ปัญหาของเขาที่ว่าถอดออกมาแล้ว เปลี่ยนกรองดีเซลแล้ว สตาร์ทติดยากเนาะครับ เสียแบตไปลูกหนึงเฮาสิมาแก้ไขจุดนี้ครับ อ่ะวางได้ให้กุ๊กกุ๊กเกียร์อยู่
ถอดกิ๊บถอดกิ๊บ สูตรเก่าแล้วครับคลิป
ถอดนะ สีมันกลับกันตัวนี้พี่น้อง
โอ้นี่ครับสังเกตนี่สังเกตนี่ครับ
พี่น้องครับ สีนี่กลับกันนะให้พี่น้องสังเกตกันตรงนี้กับตรงนี้นะครับ
จากแท่งเขามานี่ครับเขามานี่ออกเขาหัวสีดเขาไปเครื่องไปผุนนะครับ
ครับผม
นี่ครับเบิ้งลูกศรเด้อ
ครับผม
มันกลับกันมา
ครับตัวสีตรงนี้นี่พี่น้องก็บ่ต้องเบิ่งแล้วนะครับเพราะว่า ผมก็งงอยู่ครับ รถคันนี้ สี อันนี้คืออยู่ฝั่งนี้สีแดงคืออยู่ฝั่งพุ่นนะครับ ค่อยๆค่อยๆเบาๆ
ขึ้น
ง่ายขึ้นไหม
เอาเด้อ อะไรมาแล้วมาแล้ว
เอาไว้ใส่ครับ นี่ครับน้ำมันเก่านี่ครับเอาไว้ใส่คือเก่านะครับนี่ลงมาแล้วครับ
ได้หลายปานใดวะ
ปิดไว้ปิดไว้
อากาศมันสิบ่เข้า
นี่น้ำมันเก่านะครับเอาไว้ใส่ครับ
ติดเทื่อเดียว เป้าหมายคือติดครั้งเดียว
ครับ เป้าหมายคือติดข้างเดียวครับผม นี่ครับ
บิดกุญแจสตาร์ทเทื่อเดียวติดเลย
ครับผม บ่ต้องไล่น้ำมันนะครับผมถ้าไล่ก็ไล่
บ่โดนบ่โดนบ่โดน
บ่โดนครับไล่บ่โดนถ้าไล่น้ำมันก็ต้องไล่บ่โดนครับ
ตั้งเป้าหมายว่าอยากให้ติดเทื่อเดียวมื้อนี้
ปล่อยลงปล่อยมาไหลบ่ นั่นเห็นบ่
ปรับยากในเด้อครับพี่น้อง
เอ้ยมันเบิดเนาะมือมันเบิด
พอแล้ว
อ้าว
ค่อยๆโยกหน้าโยกหลังบุกวักบุกวัก คอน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  ภาษาบ้านเฮาคอน
คอนคอนคอนจับซอยนี้หน่อย
ประกอบก่อนนะครับเสียบปลั๊กก่อน สั่งซักจับนะ
เฮ้ครับ สูตรเก่าครับพี่น้องสูตรเก่า
เห็นปะ
เอามันแล้วแล้วได้ เดี๋ยวเสียบปลั๊กตัวนี้ก่อน
เสียบปลั๊กยัง
ตัวนี้เอาลงหูเก่าอยู่ว่านี่มันถอดยาก
โอ้ยวางไว้ซื่อๆก็ได้ดอกเด้
แล้วแต่มักเด้
ขามันหักแล้วเอาลงไปรถ
ฮะ
ขามันหักเหรอ
ดึงปุดออกหัว
เออดึงปุดดึง
จนหัวสั่น
ดึงจนหัวสั่นอ้าวพี่น้อง
ได้มีไปเนี่ย
ขั้นตอนต่อไปก็สิกรอกน้ำมันนะครับ
กรอกน้ำมันครับผม
กรอกน้ำมันครับบัดนี้กรอกน้ำมัน
ขั้นตอนต่อไปกรอกน้ำมันครับพี่น้อง
เอา บ่เสียบสายเสียงก่อนบ่สายไปเครื่องไหม
ดีแล้วเอา
หรือว่า
ต้องให้ปล่อยมันหล่นก่อน
ปล่อยให้น้ำมันมันออกก่อน
ปล่อยให้มันหล่นก่อน
ให้น้ำมันมันหล่นก่อน
เสียบหูเทิงหูหลัง
นี่แล้วนี่เด้มันเข่านี่เด้
มันถึงอากาศ
แมน
หูล่างหูล่างเสียบหูล่าง
นี่แหละนี่แหละ
เอายัง
เดี๋ยว
ไปเลยเด้
เอาเลย
มาเลยมาเลย
ไอ้บ่เติม
ไล่เนาะครับพี่น้อง
ไอ้บ่เติมน้ำเกียร์
ตัวนี้เป็น
ไล่น้ำมันเข้าไปเนาะครับพี่น้อง
ไล่น้ำมันนะครับสูตรใหม่ได้พี่น้องสูตรใหม่ได้นี่
นี่ครับ
เอาแบบเทื่อเดียวติด
แบบเดียวติดเนาะครับพี่น้อง
เอาจะล่นออกฟังทั้งคุณบ่
ครับ
แมนให้มันพุดออกทั้งทีนะ
นี่ครับ
เออ
คือว่ามันเต็ม
อันนี้ก็ไล่เข้าไปแล้วครับพี่น้อง
โอ้เบิดเป็นขวดแล้ววะเฮ้ย
พอบ่เนาะ พออยู่นะ
ก็บ่เห็นออกอ่ะโยน
บ่ทันเต็ม
ต้องรอครับรอให้ซึมเข้ากองเขาอย่าง
โอ้ดังกุกคนนึง
นี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับเพื่อที่จะตัดปัญหา ที่6ครับที่ว่าไล่น้ำมันยากๆนะครับ
สตาร์ทยาก
ที่ว่าสตาร์ทยากนะครับ
หลังจากเปลี่ยนกอง
ครับหลังจากเปลี่ยนกรองดีเซลนะครับ
เฮ้ยมันสไลด์ซึมลงเรื่อยๆเว้ยคุณ
ครับ
เฮ้ยมันบกอยู่
มันดูดเด้
มันดูดอยู่มันกำลังซึม
เพราะว่าสายกับอันนี้มันพอดีกันเลย มันบ่มีหม่องฟิว
ต้อง
แมน
มาเฮ็ดแบบนี้ครับ
มันซึมออกคุณ
ต้อง
ไหลลงมาเรื่อยอยู่เฮ้ยคุณ
ให้อากาศมันเข้านี่เลยมันจะพุเข้าไปแบบ นี่ครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านครับบ้านๆครับสร้างคักๆครับ
กับภูมิปัญญาชาวบ้านกับสร้างคักๆครับเอาแล้วครับพี่น้องน้ำมันเริ่มซึมออกมาแล้วครับ
ออกมาอีกทางหนึงได้พี่น้อง
น้ำมันเริ่มซึมแล้วครับพี่น้อง
คือมันหล่นคือมันเต็มกองแล้วนะตอนนี้
เต็มแล้วบ่ไปแล้ว
ปล่อยแซ่ไปนะครับพี่น้อง
เอาปล่อยครับปล่อยแช่มันไหลซึมมาเลย
ปล่อยออกไปปล่อยไปเลยให้มันซึมมาอย่างเดียว
โยกที่ละครับโยกซ้ายแล้วมันเข้าเรื่อยๆของมัน
กำลังซึมเขาอยู่เฮ้ย
ตัวเอาแขนตัวลงปวดแขนจับยกแค่นี้พอ โยนแค่นี้พอเอานี่ลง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 พอแล้ว
เปิด
พอ
ให้ใส่ดิเปิดอากาศใส่มันเข้าบ่
มือ
ให้อากาศมันเข้าไหม
ดึงได้
วึดเนาะ นั่นเห็นบ่เห็นบ่มันค่าอากาศเนี่ยมา
นาน อับอากาศ
ออกแล้วครับพี่น้องให้เวลา จักหน่อยนะครับ
แซ่
แช่กล่อง
ให้มันอิ่มโตก่อนครับ
ไป นะครับให้มันอิ่มตัวจักหน่อย
เอาลองเลยบ่ได้บ่
ครับ จักหน่อยครับผม
จัก 20 นาทีครับพี่น้อง
ครับจับเวลาเลยครับพี่น้องจากประมาณ10 นาทีครับผม
โยนก่อเข้าไปอีกดิ
มันเป็นขี้ฝุ่นแล้วเหรอวะ
โอ้ยมันผ่าน
กรอบ
แต่ว่
กองอยู่ดอกเว้ย
บอสัน
ามันเข้ามาทั้งกอง
มันผ่านกองอยู่ดอก
บ่มันเข้ามาทั้งกองอยู่ดอกวะ
หน่อยๆนึงเสียดายของว่ะ
เทเขาบอ
ว่าตัวนั้นมันหล่นหรอวะ
ก็ล้นแล้วก็เห็น
มันไหลออกแล้ว
น้ำกันแล้วล้นแล้ว
หล่นแล้วเหรอวะตัว
แล้วมันขาด
ปล่อย
แต่ว่าล้นเนี่ยถ้าอะไรน่ะ เขาว่าบ่เกิน3ทีเดียวติดบ่ถึงกับแบตเบิดนะ เพราะว่ามันล้นแล้ว
น้ำมันมันมีในกล่องหรอเมีย
เผลอๆสตาร์ทครั้งเดียว
เฮ้ย
เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับเดี๋ยวตอนนี้ก็อีหยังก่อนเขาเรียกว่าอีหยังก่อน
ฮะ
เขาเรียกว่าแซ่
รอให้ไอ้มักไว้ก่อนให้มันซึมก่อนมักกองมักน้ำมันใส่กองไว้ก่อน
<laughs> มีมักกองพร้อมเด้อครับพี่น้องโอ้ยเนาะ
มักน้ำมันใส่กองไว้ก่อน
มีฮอดมักกองดีเซลเด้อครับโอ้ยมีแต่คักๆบ้านเฮานี่ครับภาพมักกองดีเซล
เพื่อให้น้ำมันมันซึมเข้ากองครับ
ครับ
มาไว้
มาไว้มักไว้
โอ้บอกไปทัวร์
มากองเด้อครับพี่น้อง ปัญหาที่6เนาะครับปัญหาที่6ที่ว่าสตาร์ทยากครับ น้ำมัน
โมเมนสมผักถือว่าเอาดองไว้โอ้ยแย่อยู่
มี
เอาสุดคักเนาะมันตกมีนะมันตกมีเลย
กับอีหยังเนาะครับที่ บอกกันมาครับกับที่ว่าที่6ที่ว่าไล่น้ำมันยากนะครับ มาเบิ่งกันครับสูตรนี้ว่าจะเป็นจังไดครับพี่น้อง อ๋อครับพี่น้อง
เอาครับพี่น้อง
หลังจากอีหยังก็
หลังจากแช่กองไว้ประมาณจัก15 นาทีแล้วครับ
มา
มาไว้บ้านเฮา
มาไว้ครับ
ทั้งมาทั้งมักแล้วพี่น้องใส่สายเขาตำแหน่งเก่าด้วยพี่น้อง ตำแหน่งเก่ามัน
คือบ่เสียบตัวใต้ก่อนเนาะ นั่นยากอีก
นั่นยากอีดี เดี๋ยว
หลังจากที่มากองไว้แล้วนะครับพี่น้อง ก็ดี ประกอบ
อืมใช่ใช่ใช่
ใจเย็นๆใจเย็นๆเรื่อยๆเรื่อยๆรถเฮา
เขาเมื่อนั้นวะ
ต้องเน้นสะอาด
เดี๋ยวจะเฝ้า เนี่ยคนนี้จะบ้านเขาอยู่
พี่น้องครับที่พี่น้องเห็นน้ำมันสีคล้ายๆดอกอัญชันนะครับ ผมเติม B10 มานะครับพี่น้อง ไอ้ที่ว่าน้ำมันที่เขาทายออกสีเหลืองๆนะครับเป็น B7 ตัวนั่นน่ะ เจ้าของรถเขาบอกว่าน้ำมันบ่สะอาดนะครับ ก็เลยไปเปิดเอาน้ำมันจากรถคันนู้นมาครับ
เอา
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตอนนี้สร้างเพิ่นก็ประกอบอยู่เนาะครับ ส่งยากอยู่ดอก
อยากอยู่อันนี้อยากอยู่
เอาลูกกระตาซ่องเข้าไปพร้อม
นี่คือภูเขาว่าตัวนี้วะ
มาจับก่อน
จับกล่องจับกล่อง
ใช่
ดันเข้าสุดเลยได้ไง
พอแล้ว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 
กดไปด้วย
เออพอแล้ว
เขาล็อกมันหรอ
มันบุเขาล็อกมัน แบบนึง
เดี๋ยว แป๊บนึง
เดี๋ยวดิ
แป๊บนึงไขควงมาดู เป็นยังไงพี่น้อง เอ๊ะ จะเฝ้าจะเฝ้าจะเฝ้า ข้างล่างใส่เบิร์ดแล้วบ่
ได้แล้ว เดี๋ยวอยู่นะ
เดี๋ยวก่อน
โอ้ใส่ไม้ดู
ไขควง
งัดให้มันเขาหลอกดิ
ไอ้ควงหน่อยอยู่วางอยู่ในลัง
ต่อจะเก็บไปแล้ว ฮะ
มาแล้วบ่
เออ นั่นละ
พอแล้วพี่น้องอ๋อหลังจากที่ว่ามาไป15
รุดบก
นาทีแล้วครับ เดี๋ยว
เป็นการสตาร์ทเครื่องยนต์
ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง
สตาร์ทโชว์พี่น้องนะครับ
มาเบิ่งน้ำกัน
ไล่น้ำมันจาก 2-3 รอบเนี้ย
เดี๋ยวนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวนะครับพี่น้องรู้สึกว่าจะติดแล้วนะครับพี่น้อง เครื่องผมมีสะอึกนะครับ
คักๆบ้านเฮาอีกครับพี่น้อง
นี่ครับคักๆบ้านเฮาครับพี่น้อง
เอาเช็คเบิ่งเช็คเบิ่ง นิ่งแล้ว
นี่ครับที่6ครับ
ว่ากันถ้ามันบ่ได้มันดับแล้ว
สะอึกไปแล้ว
ครับ ถ้าบ่ได้ป่านนี้เครื่องสะอึกดับแล้วครับพี่น้อง สตาร์ทไปก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ มา ให้พี่น้องเบิ่งรอบนะครับรอบเครื่องยนต์ พี่น้องมาเบิ่งรอบเครื่องยนต์ครับ นี่ครับพี่น้องรอบมาตรฐาน800 900นะครับเนาะ นี่ครับ ประมาณนี้
มาทานครับ คักๆบ้านเฮาอีหลี
ถูกต้องมันต้องคัก
เดี๋ยวนะครับพี่น้องบ่ได้ตัดต่อได้คลิปนี้
นี่ครับพี่น้อง การแก้ปัญหาเรื่องรถฟอร์ดที่6ที่สตาร์ทยากไล่น้ำมันยาก พี่น้องเฮ็ดแบบนี้ครับผม คลิปนี้คันพี่น้องถูกใจ ก็ขอกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยครับพี่น้องแชร์คลิปให้นำนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง เปลี่ยนกรองดีเซลของที่6ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง ขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับ